สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขึ้นเอาสัก พอให้เป็นไอ้นี่ค่ะ เป็นคลิปไป นะคะ ไหนล่ะ ยังไม่เด่นเลย สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้เก็บคอแล้ว น้ำมาทานนึ่งปลานิลมือ เอาคุณกาแฟสวัสดีค่ะ เมื่อยแห้ง อ้าว บ้านนี้ไม่มีประแจด้วยเมื่อยแห้ง เหนื่อยแห้งบ้านนี้ประแจด้วยเมื่อยแห้ง โอเค พี่สาว เดี๋ยวเดี๋ยวลองขึ้นบ้านบอสสักแป๊บหนึ่ง พอได้คลิป โทรไปปลุกแล้วยังไม่ตื่นนะ ไลน์ไปก็ยังไลน์ไปก็ไม่สะดุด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  โทรไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ถ้าไม่ตื่นแสดงว่า กำลังฝันกำลังฝันหวาน อ่ะ อันนี้ก็ปลาปลานิลลุยสวนนะคะ ชัดเจนบอ มันจะกล้องตัวนี้มันจะใสนะ แมนจ้ะ เดี๋ยวตื่นขึ้นมาจะจัดการอยู่ คงกำลังนอนฝันหวานมั้ง เดี๋ยวขึ้นให้สัก ยี่สิบนาทีนะพอเป็นคลิป ถ้า ดูลมบนก่อนนะคะ เอาทำเป็นคลิป เอาทำเป็นคลิปให้เขา นะ เอาสักยี่สิบนาทีพอ อันนี้เป็นปลานิลลุยสวน ปลานิลนึ่งน้องสาว ครึ่งหนึ่งหายไปแล้ว <laughs> ครึ่งหนึ่งหายไปแล้วนะ เหลือครึ่งหนึ่ง ขี้เกียจออกไปซื้อปลาเผาไป นี่นี่ก็เป็นขนมจีนนะคะ ขนมจีนยังเหลือตั้งแต่เมื่อวาน ขนมจีน แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะ นะคะ ขนมจีน นะคะ พอตื่นนะรอบหนึ่งนะคิดว่าคุณกาแฟ คงเป็นช่วงช่วงเที่ยงอ่ะ ไม่ก็ช่วงบ่ายนะคะ จะเป็นจะจะตื่นรอบหนึ่งนะ ช่วงบ่ายหรือช่วงเที่ยงนี่แหละ เขาชอบตื่นช่วงนี้แล้วก็นอนต่ออีก น้ำจิ้มถั่วนะคะ น้ำจิ้มถั่วของเราทำเองนะ ไม่เลี่ยนนะคะ เราไม่เลี่ยน เอ้า โอเคลืมถ่ายหน้าปกให้เขาแล้วก็โดนอีกละโอ้ <laughs> ลืมถ่ายหน้าปกให้เรา เดี๋ยวก็โดนอีก <laughs> จิ้มถั่วนะคะ ไม่เลี่ยนนะคะเราทำเอง นะคะ อ๋อ ตามสบายเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตามสบายเลยค่ะ อยู่ขึ้นไม่นานหรอก ตามสบายนะคะคุณกาแฟ รีบๆกลับบ้านเลยค่ะ ไหนล่ะ ออกมาแล้วก็หาไม่เจอ กลับบ้านเลยค่ะค่ำมืดแล้ว อ่าค่ะเรามากินกันแป๊บหนึ่งนะคะ สื่อขึ้นทำคลิปให้ให้บอสค่ะ ขึ้นแล้วสัก สิบห้านาทีเนาะ <laughs> ขึ้นแล้วสิบห้านาทีเนาะ ทำคลิปไอ้ขนมจีนนะคะอ้าวขนมจีนเมื่อกี้นี่โอ้ ถ่ายหน้าปกก็ลืมใส่ขนมจีน ถ้าขึ้นนานเดี๋ยวก็โดนอีก โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ นะคะ แล้วก็มาทานนึ่งปลานิลนะคะเจ็ดนาทีละอ๋อไม่ใช่ดูดูผิด หกนาที นะคะ ปลานิลนึ่งลุยสวนนะคะปลานิลนึ่งลุยสวน เดินทางปลอดภัยค่ะ การกินน่ะเราก็มีผักนะ มามาน้องสาวมาคุณกาแฟมา มาชิมมาชิม <laughs> น้องสาวมาชิม โอ้เราเอาผักเราเอาผักที่เหลือนี่ก่อนเอาอันนี้อันนี้ไว้สวยงามก่อนเอาไปอีกบ้านหนึ่ง <laughs> เอาไงดีก็ขึ้นโดนไม่ขึ้นก็โดน <laughs> ทั้งสอง ทั้งสอง เราแค่เอาเอาแค่สิบห้านาทีพอ ถ้าถ้าขึ้นยาวก็โดน <laughs> เราแค่สิบห้านาทีค่ะพอ นะคะ นี่ พอให้เพื่อนมาดูย้อนหลังให้นิดๆหน่อยๆ อันนี้นะเราก็ อันนี้เนาะ ทำไงล่ะ ขนมจีนยังไม่สิกเส้นอ่ะนี่ นี่นี่นี่กินแบบนี้นี่ กินมือนะ นี่ ปลาหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่ นี่ อพริกอะครึ่งลูกก็พอนะพริกนะ เข้าปากเราได้ไหมนี่ เข้าปากเราได้ไหมนี่ ถั่วเริ่มอืดแล้ว ไม่ทำเยอะนะคะทำกินพอกินหมดก็พอดูดูจะเข้าปากได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะเขาเรียก ปลานิลลุยสวนลุยจริงๆนะ มิสแน ทำนี่ <laughs> จะเข้าปากพี่ได้ไหมกัดสามครั้งนะ <laughs> กัดสามครั้ง <laughs> กัดสามครั้งนะคะ อืม กัดได้นิดเดียว อืม พูดจริงๆนะสาว ถ้ากินแบบนี้ไม่กล้าออกกล้องหรอก อืม ล้นปาก <laughs> อืมแซ่บมากเลย แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ อืม กินน้ำแน่ โทรไปก็สะดุ้ง ไลน์ไปก็ไม่สะดุ้ง <laughs> คนอะไรนอน นอนดีได้มักนะ นะคะ เนี่ยอร่อยนะ อร่อยมาก มาคุณกาแฟอร่อยมากเลย แต่ขาดนี้ไม่ได้นะคะต้องใส่ลงไปด้วยพริก อันนี้ไม่ได้ใส่ผักกาดขาว คำใหญ่ ใช่ค่ะลมบนไม่ค่อยมีหรอก รอสิบห้านาทีพอพอทำคลิปให้เขา โอเคนะคะ โอเคนะ ได้สิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะ คุณผี สวัสดีค่ะอุ้ย ผักเต็มปาก <laughs> ผักเต็มปากพูดไม่ได้ มากินให้เนื้อสองสามคำ แล้วก็ลง บางทีมะเมียงผัก เนี่ยกินคำนี้ก็ลงค่ะ <laughs> กินคำนี้ก็ลง นะนี่นมจีนนะ นมจีน ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอะ เที่ยงก็กินมะม่วง <laughs> นี่ของโปรดนะต้องใส่อย่างนี้นะ อันนี้ผักที่ชอบมากอะ มีแต่ผักผักผักสะระแหน่ผักอะไรนะ ชอบมากอะ นี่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 มาดูมาดู คำที่สามลงนะคะ คำที่สามลงขอบคุณนะคะ ขอบคุณกาแฟขอบคุณน้องสาวแล้วก็ขอบคุณคุณถีนะคะ ขอบคุณลมเบื้องบนด้วยนะคะอันนี้คำที่สามนะคะ <laughs> คำที่สามนี่ลงนะคะ <laughs> กัดสามกัดสามครั้ง ดีนะเป็นผักถ้าเป็นอันอื่นอ้าวใส่เนื้อปลาหรือเปล่าอุ้ยไม่ได้ใส่เนื้อปลา อ้าว นะคะ <laughs> อาปากใส่ อาปากใส่ สิบสองนาทีกว่าสิบสามนาทีแล้ว โอ้ให้เข้าปากบหลม ปากไงโพด ใส่แล้วเมื่อกี้เนี่ยจ้ะนิดนึง อืม คำใหญ่กว่าปาก <laughs> คำใหญ่กว่าปาก ล้นปากเลย พูดไม่ได้ มามามา สองสาม พูดไม่ได้ ได้ แล้วก็ผักกาวขาวหัว สิบสี่นาทีแล้ว ขอบคุณคุณทีนะคะ ขอบคุณน้องสาวและขอบคุณคุณกาแฟนะคะ ขอบคุณเบื้องบนนะคะ ขอบคุณ ทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ใช่ใช่เด็ดมากนะทำเอง อร่อย แล้วก็กินแบบนี้ นะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวได้เวลาคงแป๊บนึง อืมแล้วก็ใส่แบบนี้ โทษทีนะคะ ขออนุญาตใช้มือกินเมี่ยง กินปลาเนื่องเพื่อ นี่ อันนี้สดมากนี่อันนี้แซ่บมากเลย พริกเนี่ยแล้วก็ใส่แบบเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันบ้านใหม่ <laughs> บ้านนี้กินไม่อร่อย ไปเจอกินบ้านสุภลักษณ์สองอร่อยกว่า <laughs> โอเค thank you บ๊ายบาย